วันนี้จะเป็นวันที่ถูกบันทึกและจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ YouTube ตลอดไปนะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ราชาสองคนแห่งวงการบาสเกตบอลบน y o YouTube มาแข่งหนึ่งหนึ่งกันครับเขาคนนั้นก็คือเนเชอร์คอรและเดวอนเตฟรีการ์นั่นเองครับผมผมว่าผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเกี่ยวกับเขานะครับถ้าใครอยากรู้ประวัติของเขาไปดูคลิปก่อนๆผมได้นะครับจะอธิบายค่อนข้างละเอียดเลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะแต่วันนี้เราจะมาดูเขาหนึ่งหนึ่งกันครับและท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ชนะรายการ อันนี้จะเป็นราชาหนึ่งบาสเกตบอลบน YouTube ตลอดไปครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอเปิดตัวของเขา2คนกันเลยครับ <Yeah. S 2> เนี่ยคนลุกเลยว่ะคนตัดไม่ตัดจริงจริงโอเคมาแล้วครับอันนี้เขาเขาเป็นเกมไลฟ์เลยนะครับผมใน YouTube นะแต่ว่าคือตอนแรกเนี่ยเขาจะต้องไปฉายไอ้เกมเนี้ยในรู้สึกจะชื่อแพลตฟอร์มว่า PTV ออกเรื่องหรอ โอเคเริ่มนะครับโอ้วว้าวว้าวว้าวโอเคคือที่บอกครับตอนแรกมันต้องไฉายใน P V V นะแต่ว่าเหมือนเว็บล่มนะครับเขาเลยมาเปิดปล่อยให้ดูฟรีบน YouTube เลยนะครับผม ซึ่งก็เกมนี้นะครับใครชนะได้ไปเลยหนึ่งมืนดอลลาร์หรือว่าสามแสนกว่าบาทนะครับผมเว่ยเว่ยเชี่ยขนลุกเลยฟีก้าคือต้องบอกอย่างนี้จักใจนะเชี่ยฟีก้าเพราะอะไรเพราะว่านัสไม่คือคิงเพื่อน แม่งที่หนึ่งจริงไว้ถ้าฟีกาดิวิชั่นสามเพลเยอถ้าดีเวดีวิชั่นสามเพลเยอร์อย่างดีฟิกาสามารถชนะเนสได้นะทุกอย่างในบาสไม่เป็นไปได้ผมเลยเขาอยากให้ฟีกาชนะเว้ยจริงนะฮะแต่เปิดมาแม่งเดือดเลยอ่ะเปิดมาแม่งแม่งเอากันแล้วอ่ะ โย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 โอเคฟรีกับเช l ล์เบสอกเลยนะนั่นสอกเลยนะฮะเลยนะฮะน่าสตีทแบ็ก for three t h a t b a f o three. that's not a foul that's o t a foul โอเคผมแสดงว่าต่อไปนี้กรรมการเต่ายากแล้ว นี่ฮะเล่นกันฟิสซิเคิลอย่างนี้สังเกตกรรมการเขาจะเป่าน้อยลงครับคือเท่ากับว่าทั้งสองคนแม่งคอนเซ็ต์แล้วนะว่าโอเคกูจะเล่นแรงกันเพราะฉะนั้นเกมออนโบรเกมออนโดนนะครับโดนอยู่แล้วฮะโดนอยู่แล้วครับฟิก้าปล่อยเขานะฮะสังเกตว่าคนมาดูสดเลยนะครับมีคนซื้อตั๋วมาดูสดเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเกมที่ไลฟ์เลยโอ้ไม่กอดเบรลิส์นอฟฟาวอีกแล้ <to> เขาไม่ปล่อยให้นาสแลนใช่ไหมเมื่อกี้คุณจีนัสแม่งล็อกอินมากเลยเมื่อสังเกตครับผมไม่เคยเห็นนัสล็อกอินขนาดนี้มาก่อนเลยฮะ keeps going back ตามแม่งจ้องบอลเลยอะเมืเ่อกี้สิกาแม่งดันปุ๊บมือแม่งเร็วจัดเลย กินฟรีก้าเรอกินขมอนการให้ได้เว้ยอย่าปล่อยชุดโอ้ยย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 แหละโอ้ยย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 ย i be like, g up, gap, up, get up. okay. MVP, Jeff, Good up. Oh deep. He hits another one. He's making it get dark under the bit. <laughs> <laughs> bro, nas is nas, bro. Nasis. Oh, yeah, nas 12-2. No, that no, no, nas, oh That's the big three of the year. Bro, Go. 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 Timeout Go. Go. Nas Go. is chirping at him. main oh. ต่อสุดสองแม่งเร็วกว่าที่คิดว่ะเร็วกว่าที่คิดจริงๆว่ะฟีก้าแม่งไปฝึกมาตอนนี้ฟองฟีก้าแม่งไม่ธรรมดานะครับฟีก้าฟอร์มไม่ธรรมดานะครับในตอนนี้นะแต่ว่า NAS NAS is king NAS is king You can't draw this up any better for NAS Coming o f f four straight four three balls The jab three and the step back This is something that It's gonna make this game. That's why it's so hard this is as Art. He's oh. so good downhill he can mix it up, but he's a great shooter. Come on, Frega. Here we go. Let's see if Frega can get a mix. Lock another one. lock, lock up, players. bro. Lock up. Oh, come on. Know, shimmy, Shimmy, oh, great decision. Drive. Step. Great decision. Kalechin. Kelechun. Kalechun. What's up? What's up? Oh my god. Going back

My God! Okay. Now we know Freaky to run off a few here. Freaker, to see if can make it happen. Lock in, lock in now, bro. The gym is buzzing. Nas is rolling right now. Uh, he is putting on a clinic. He He's looks determined. On a clinic. He looks determined. Bro. I seen I hmm. time. Nas is rolling. Oh, he is putting on an absolute clinic. Anybody else have chills? Yes. He's buzzing in here. So? This That's is insane. I mean, you might as well send it to the sit to send it to the corners, I mean please. Probably. I don't have anything to say. This wow. is a sewage flap. It's skillfully. ฟิก้าก็ไปฝึกมาแล้วฟอร์มก็ถือว่าโอเคเลยในช่วงนี้ไปซ้อมมาเพื่อแข่งวันนี้แต่แม่งเนสมึง มึงเหนือไปอีกกับแนสไหมก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งอีกกับเพื่อนอย่างหนึ่งที่มั่นใจในตอนนี้เลยนะครับว่าคือถึงฟิก้าจะดูแข็งแรงแค่ไหนแต่แม่งเทียบกับคอ <ใน S 1> สตเรนจ์ของเนสไม่ได้เลยครับ เนสแข็งแรงกว่าจริงๆครับต้องยอมตรงนี้เลยครับแต่ถ้าฟีก้าออนไฟล์เมื่อไหร่ That's tough oh that's อันตรายแล้วนะเนี่ยแต่ก็ต่เอาเองฟีก้าแล้วทำกีกับแนสเหมือนกันแต่ถ้าฟีก้าไฟติดเมื่อไหร่ถ้าฟีก้าคือตอนนี้ผมขอแค่อย่างเดียวเลยฟีก้าล่างทองจุดติด ฟิกาลงองจุติเท่านั้นถ้าจุติเมื่อไหร่ครับจบผมบอกเลยอาจจะไม่ถึงกับจบผมว่าพอสู้ได้ o That's e That's o That's o e That's o That's o That's e Come on Come on ฟิก้าลังทองโขแนทมันดีเฟนดีเหมือนกัย over o the r c u spin e of 30 o t s Spin Yeah. off, steps in, A contact. lot of quick strong, เร็วแข็งแรง He can shoot เข้าในได้มีความ s h i f t i อยู่ในความแข็งแรงนั้น defense โคตรแน่นนะสัะมันมันสู้ยากมากจริงๆครับฟีก้าต้องเปิดโหมดล่างทองและยิง3ยิงอ่า side step moving shot ที่แบบที่เขายิงอ่ะที่ฟรีก้าชอบยิงอ่ะเราต้องลงรัวๆจังหวะนี้มันมีคือมันต้องเรียงโมเมนตัมกลับมาให้ได้ครับไม่งั้นผมว่าอาจจะจบแล้วนะฮะบอกเลย that is so tough bro no how how ดูความแข็งแรงของนาราเพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดไหม NAS knows can in doing NAS king exactly what his is exploit he แต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ NAS แม่งยิงลงเยอะจริงครับลูกหลายลูกยิงลงรัวๆเลยครับถามว่ายิงปกติไหมก็ต้องบอกว่ายิงลงเยอะกว่าปกตินะแนสวันนี้นะครับส่วนฟิก้าก็โดนดีเฟนซ์ของแนสเข้าไปก็เล่นย่างมาก ประเด็นมันไม่ใช่แค่ฟิก้าทำแต้มไม่ได้เพื่อนประเด็นคือฟิก้าอยู่แนไม่ได้ครับแอนมันไม่ได้แค่มีกำลังแล้วก็สกิลมันมีไอคิวด้วยผมว่ายากจริงๆมโมนให้กำลังใจเพื่อนหน่อยเร็วไปคู่อื่นผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคู่อื่นโดยถ้าใครอยากให้ดูคู่อะไรก็ผิวประเทศเขาไม่ได้นะครับมีหลายคู่เลยนะฮะเออดูคู่นี้ก่อนนะครับผมรอวันนี้มานานแล้วนะฮะ down don't going so think thinking fast that right he's I here. Okay, come on man come on figure out bro please bro แ <25. S 1> ต่เราสังเกตรครับเพื่อนๆดูฮะ d e เฟน s ์ของเนสครับอย่า yeah. คือมันต้องอย่างนั้นนะมันต้องอย่างนั้นนะมัน <I thought S 1> ต้องอย่างนั้น <was clean. S 1> ออนะ <was> คือมันต้องยิงอ่ะมันต้องยิงมันต้องเอาโมเมนตัมกลับมาให้ได้ครับแต่ดูเนสครับล็อกล็อกอัพขนาดนั้นอะ We got a whole bunch of legends in the building. We got Terry Hosey, Abba Kamara, your rage, John Belly and the Professor watching this monumental event go down Frigga, escape Escaping, right corner. That's your shot for deep, deep corner. Up. Oh, all good dog. Uh, like good. you said, Mills. I just don't think those are sustainable. Nice <clears> that's nice right. Even for Frigga, that's a tough shot maker. Yeah. I mean you end up in the deep corner when you check up up top, that's a tough shot. s นี่ยแบบแบบ The r i บ h จะแบบว่าเล่นหัวล้อเล่นรุนแรงเล่นแบบใช้กำลังเล่นแต่ดูดิครับเขาแบบด е л เคทเลยอะดเคทมากเลยนะเว่ยกับการสไตล์การของเขาใช้ไอิลนะเขาไม่ได้ใช้แค่กำลังหรือว่าอะไรของเขาอะคือเขาใช้หัวเล่นด้วยเพื่อ ใส่กันสุดใส่กันสุดจริงๆทิาอรง62ไม่ไม่ใช่แล้วเว้ยฟริก่ามอนการหน่อยไปลูกนี้ต้องการให้ได้เลย Your momentum, Nas. No, oh, please. Oh, but like you guys said, though, Nas isn't letting him triple, uh, uh, face up in a triple play. No. So that's why he's all one speed downhill. There it is. More north south there. It's yes. A better drive. Yes, good had. Oh, okay. oh. No. Ah, man. Mixing it up. Fade away. ที่ผมบอกครับวันนี้นนสไม่ยิงลงชิบหายเลยท่าไหนกูมาปุ๊บคอสเต็ปแบ็กไซส์สเต็เข้ายิงสาลงหมดโน game. Oh, my Bro. the intensity nas is him nas is king nas is king nas is king you cannot write a better king well this atmosphere even though it's 27 and 6 is still top Holy crap. I ain't gonna I ain't gonna lie, man. What's uh, oh, pizzas? Yeah, I really have nothing to say. A lot of people in our ear as if we were nasty. ผมแค่หวังว่าอยากให้อยากให้มันไม่ขนาดเนี้ขอ15แต้มได้ไหมฟิก้าก่อนแล้วจานทึงไปอ่ะไม่เสียดายแทนฟิก้าแมครับพยายามนะเว้ยที่จะแบบเอาชนะผมรู้ว่าเขาฝึกหนักอยู่แล้วเาฟิก้าคนอย่างฟิก้าเพื่อนอย่างดีสามมาได้ระดับนี้ฮเขาต้องฝึกหนักกว่าจะมาถึงไฟนนี้อยู่แล้วอ่ะแต่แบบ แมสแนกดไปยี่สิบเจดอ่ะในขณะที่ฟิก้ามีแค่หอ่ะแม่งเสียดายแฟนทีมแทนฟิก้าเลยครับในฐานะแฟนคลับฟิก้าคนหนึงอ่ะ I think Frigga's points with half think line of lot of people came Wow i think i would have called that before some of the others for sure yeah that people not down one foul how well not can actually go my foul was like a foul so tell me what's going to make my part don't one game God. half court holy <laughs> shit doss tend tends to do that leg kick a lot when he shoots it instead of sticking the shot i think it. if he sticks a shot that goes <c oughs> คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย <c oughs> ผมอาจจะตอบว่า7จ็ิบไม่ยังมีโอกาสแล้ถ้าเป็นแน็ได้2ิแต้มแล้วผมบอกเลยว่าเกมเราครัไม่มีทางครับที่แน็จะแพ้ด้วยคะแนนนี้ครับผมผมค่อนข้างมั่นใจครับ Uh, $10000 on the line right here make this he hasn't counted yet he hasn't counted yet so all one speed yeah all one direction bounce out fade away yeah oh just oh. Good the boot strength Good it relies with เพราะมันดูขาแนทเามันดูฮะดูขาแนทครับสังเกตนะน<า>ด้วยความแข็งแ,งแ,งแ,งแรงกว่าด้วยนะครับตอนนี้อฟริก้าเริ่มแกส๊สล้คือเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ว่าแนทยังแบบ So, this, this conversation becomes. Oh, professor Maroney Professor, professor Maroney no, no, especially with him beating Clombie and then now today beating the best two guys. Yeah. Isotay, it's literally those two guys. So, one, two. The yeah. rematch, the storyline, the belt. Nasad Isaiah Briscoe, I'm like, no, I don't want to see it. Yes. Zay, Zay. Nice. Yeah. Part two. Yep. Yeah. It's put the balls in Zay's court. Though. แต่บา้เองินตขึ t นมันอาจจะ t กิดขึ l นได้แต่ผม่อยาองข้มเ่ t งนีพ่ผม s ว่าเราน่อย่เกมั่จบ l ่จรนะ15ขอแค่15แต้มขอแค่15แต้มเท่านั้นเลยฟิกไม่ขออะไรอีกแล้วอะอย่าอย่าไม่ถึง10แล้วมัน30ได้ Oh. Lord have mercy! 10K. In that pocket. You can't fight fate. <laughs> Nas is talking to us. I love it because it's good job Okay. Good because <laughs> I'm a good. I'm gonna try to get you going. That's what I do. Man. I love it. Yeah, man, you a i l out. Get your job. I love it. Get y o u job. y thanks. I love this shit. Like, for life. Like, forever. It won't ever stop. I won't ever stop loving it. c o r r e c t to me and tell me I'm w r o That's all right. I love it. Man, t a t g ราชาของจริงว่ะแม่งไม่มีใครเอาลงจริงนะปี2024ไม่ชนะทุกคนนะเพื่อนเปิดปี2025มาไม่ชนะรายการที่ใหญ่ที่สุดบน YouTube รายการหนึ่งอะ เราชนะครีเอเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดใน u t ทุกคนหนึ่งครับว้าวอืโอเคผมพูดเอาโชว์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับต้องบอกตรงนี้เลยว่า n นสนะครับมีบีฟกับฟริก้ามานานและคือ ทอล์กทรัชกันพูดด่ากันนะครับในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าในชีวิตจริงเวลาเจอกันก็จะหมิ่นเหม็นกันตลอดนะครับเ็จะแบบว่าเอ้ยกูเก่งกว่ามึงกูเก่งกว่ามึงเอ,เอ,งเอ้ยมึงสู้กูไม่ได้หรอกแนสนะพวกกับฟีกาอย่างนี้เอาจริงตอนที่ผมดูผมก็คิดว่าถ้าฟีกาแม่งกล้าพูดขนาดนี้แสดงว่าแม่งเตรียมตัวมาดีนะมันไม่กล้าแบบพูดทอกทรัชกับแนสหรอกครับไม่มีใครกล้าหรอกครับเพื่อนๆเอาจริงๆพอแนสแม่งคือระดับราชาจริงๆนะครับถ้าฟีกากล้าพูดขนาดนั้นแสดงว่าไม่ต้องเตรียมตัวมาอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เห็นฟริการ้าเตรียมตัวนะครับเขาก็ฝึกเล่นกับร็อบเห็นไหมเพื่อนๆเขาก็ฝึกอยู่นะแล้วเขาก็คงฝึกหลายๆอย่างเพราะว่าจริงๆฟริการ้าเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากนะครับกว่าเขาจะมาถึงทุกวันนี้เขาเป็นแค่ Division 3 Player คนหนึ่งนะครับที่ก้าวข้าม Division 2 d i v i s i o n 1และอีกหลายๆอย่างมากมายจนมาถึงทุกวันนี้ได้แสดงว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่บอกเลยว่าทะเยอทะยานมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาแข่งบนรายการที่ใหญ่ที่สุดใน YouTube วันนี้เนี่ย และแข่งกับนนสเซอคอรในวันนี้เนะี่ยคือแน่นอนว่าเขาต้องเตรียมตัวมาดีอยู่แล้วนะครับแต่ทําอะไรไม่ได้จริงๆครับเพื่อนๆวันนี้น a สเซคอร์โชว์ให้เราเห็นแล้วครับว่า there is a level t o this shit ครับคือ มันมีเลเวลของมันอยู่ครับไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเลเวลเดีวยวกับเขายังไงก็สู้เนสเขาไม่ได้จริงครับแต่แต่แต,แต,แต่อันนี้ผมพูดถึงในเชิงที่ว่าฝึกในระยะสัน้นนะเพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนคิดว่าเอ้ยผมอยู่แค่นี้ผมไม่มีทางที่จะไปเล่นทีมชาติได้หรอกอันนั้นมันคนละอย่างกันนะครับอันนี้คือเพื่อนๆมีเวลาฝึก5ปี10ปีอันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมพูดถึงในระยะเวลาที่แบบฝึกแค่2เดือน4เดือน6เดือนอันนี้มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เเเเลลลยยนนนนนะครรรับททีีีี่่่ฟกกกก้้้้าาาจจฝึสูไได็็หใิิปปแวอองงๆ ผมแอบเชื่อตัวฟีกาตอนแรกแต่ว่าได้เห็นคลิปนี้ก็ได้ระหนักรู้แล้วครับว่านสแม่งอีกเลเวลหนึ่งจริงๆครับก็อขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับเจอกันในคลิปหน้าใครอยากให้ดูคู่ไหนอีกพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปครับ